นะครับ
อ๋อ
นะแต่เรื่อง
อย่างจะคุยกับอย่างจะคุยกับแก๊งเชื่อมจิตเนี่ยมันต้องตั้งการ์ดสูงมากเลยนะคะ
โอ้ไม่มีอะไรแล้วพวกนี้ไร้สาระนะ เออเราก็ถามไม่ได้เอาอย่างนี้มีนะมันเนี่ยเอาได้ข่าวว่าลูกออกจากโรงเรียนจริงไหมอะไรเงี้ยตอบก็ได้นะไม่ตอบก็ได้นะ
นี่ไงถามไปแล้วถามทนายธรรมราชแล้วบอกว่าไม่จริง
เออ เออ ไม่จริง
ไม่จริง
เออไม่ได้ออกจากโรงเรียนโรงเรียนให้ออกหรือไงเงี้ยจะถามก็ดูเนี่ยเราก็ถามใช่หรือเปล่าเราแค่สงสัย
แล้วก็ถามว่า
นะครับ
แล้วก็พี่ก็เลยถามว่าพี่พี่โดนยึดตั๋วว่าความจริงไหมเขาบอกไม่จริง
เออเออ ไม่จริงนะ
อืม
อืมก็ก็แล้วแต่เราก็ถามไปอ่ะขออนุญาตนะคะสงสัยมีคนก็ลือกันลือ นะครับ
ข่าวลือ
ข่าวลือมาเออ
เขาว่ากันว่า
เอ อว่าไปแล้วว่าพี่ไม่มีเงินจ่ายค่ารถพี่เลยรับบริจาคหรือเปล่า เอออะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาพี่เคยเสียภาษีไหมอะไรเงี้ยถามเนี้ย เห็นมีคนก็ไปโพสต์บอกพี่ไม่เคยเสียภาษีนะอะไรงี้จริงนะแต่หนูไม่เชื่อนะอะไรเงี้ย
เออ แต่หนูไม่เชื่อนะหนูคิดว่าน่าจะเป็นเอกสารปลอม
ไม่เชื่อหรอก เออแล้วพี่เสียภาษีหรือเปล่าที่ผ่านมาเนี่ยเอฟพี่ว่าความมาตั้งนานนะ
อืม
เอฟ ซี ตั้งเยอะแต่ทำไมพี่ต้องรับบริจาคคำถามนี้ เออแสดงว่าพี่ช่วยเหลือคนเยอะนะพี่อาจจะเงินไม่พอหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยไม่เป็นไร
ต่อไปพี่ต้องเป็นทนายคลายเส้นแล้วว่าความเยอะๆเก็บเงินเยอะ
เออเสียดสีได้เสียดสีแดกดันเหน็บแนมไม่มีความผิด
ๆอื
คำหยาบไม่มีความผิดแต่ว่าเราต้องฉลาดไง
ม อืมอืม
นะผมก็จัดรายการมานานแล้วถามว่าเคยโดนฟ้องไหมโดนก็หลายคดีอยู่แต่ก็เอาตัวรอดไม่เป็นไรนะครับ
ติดติดอาวุธทางปัญญาติดอาวุธทางปากไว้หน่อย
ใช่ คือจัดรายการเนี่ยถ้าปอดแหกเนี่ยก็ไม่ต้องมาจัดโดยเฉพาะโซเชียลเนี่ยมันจะต้องอารมณ์ต้องมาเหนือเหตุผลลีลานะอ่าดราม่านี่ต้องมาก่อน เราจะไปอ่านข่าวเหมือนเราเป็นผู้ประกาศข่าวไม่ได้ไม่มีใครดูหรอก
ไม่มีใครดูหรอก
นะคนโซเชียลแม่งก็เอาเอามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ห้ามพูดว่าโซเชียลพี่ต้องพูดโซเชียล เรียนแบบเรียนเรียนแบบแม่โซเชียล
โซเชียลไง อ๋อโซเชียลเหรอแม่แม่ใครฮะ
โซเชียล
แม่ใคร
แม่เชื่อมใจ
โอ้เหรอ
โซเชียล
ตอนนี้ไปดูหน้าเศร้าๆนะ
ต้องติดแอดแท็กด้วยนะติดแอดแท็กไม่ใช่แฮชแท็กนะติด
เหรอ ไม่เชื่อไม่เชื่อ <laughs> เชื่ออะไรน้องคนนั้นอ่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อมใจเชื่อมใจ
ไม่ชัวร์ เหรอ
โซเชียล
ผมว่า เออไม่ไม่ผมผมว่า คดีเชื่อมจิตเนี่ยผมว่าพ่อแม่เขาเครียดนะตอนนี้เพราะว่ามันโดนกดดันสังคมอะไรต่างๆมันอยู่ยากนะพูดตรงนะ อยู่ยากจริงๆอะนะคุณเนี่ยออกมาแล้วเจรจากับหนุ่มกรรชัยนะ นะถ้าไม่ถ้าถ้าประสานงานไม่ได้นะติดต่อผมเลยเดี๋ยวผมคนกลางให้ นะแล้วทำไงแล้วแต่เดี๋ยวให้มันจบแล้วทำความเข้าใจกันแบบไม่ต้องเสียหน้าเลิกลากันไปเราก็เลิกเชื่อมเราก็เปลี่ยนไปเชื่อมกล้วยเชื่อมแก๊สอะไรไปก็จบเลิกลาแต่ถ้าเราเดินจะมาแทงสวนกับสังคมนะผมบอกนะคดีเชื่อมจิตเนี่ยยาก มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะมันมีแต่ปัญหาศัตรูแม่งก็มากขึ้นแล้ววันข้างหน้าจะทำมาหากินจะอยู่ในสังคมยังไงอ่ะ เข้าใจไหมตายเชื่อผมอ่ะ ผมไม่รู้ใครแม่งเป็นที่ปรึกษานะถ้าเป็นผมเนี่ยมาเนี่ยมาคุยให้มาเจรจาเป็นคนกลางนะหาทางออกแถลงข่าวเลิกลาไปหยุดเชื่อมแล้วที่ผ่านมาเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรต่างๆมาถึงจุดนี้รู้แล้วอะไรไงก็ว่าไป
อืม
จบ เข้าใจไหม
มาหาทนายเดชาสิมีทางออกให้ใช่ไหม
ได้มีมีมีหลายอย่างอ่ะเอ่อ โรงพักอัยการศาลคุกอะไรมีหลายอย่างเราก็ดูแลให้ รับจบรับจบ
นี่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 ทนายธรรมราชตกงานเลยนะถ้าแม่เปลี่ยนใจมาใช้บริการทนาย
โอ้ย
คลายทุกข์เนี่ย
มาเจอผมเนี่ยนะรับรองเนียนกิฟเลยอ่ะเนียนกิฟ เนียนกิฟจบแบบ โอ้โห
คุกเนียนกริป
ไม่เนียนหาทางออกให้ถ้าอยากจบนะ
อ๋อ
ผมเนี่ยเคยทำคดีทัวร์ลงอะไรมาเยอะแยะมันไม่ยากหรอกเราเราเรียนรู้เราอยู่กับโซเชียลมานานเนี่ย
อืม
มานะแล้วมาคุยจบเลยตังเติงไม่ต้องจ่าย มาคุยกันปรับความเข้าใจเดี๋ยวโทรหาหนุ่มกรรชัยใครตะใครพวกคณะอเวนเจอร์มาหาทางออกกันเดี๋ยวมันก็จบแล้ว นะครับ
อืม
แต่ถ้าเราแทงสวนนะเราจะลุยฟ้องกลับอะไรนะ นะสั่งสื่อลบคลิปโอ้โหมึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนวะยังงงเลย สั่งกรรชัยลบคลิปภาคภูมิลบคลิปอาจารย์ยิ่งศักดิ์ลบคลิปไอ้ อ่าใครวะอ่า อ่าอ่า เคลียร์ชัดๆลบคลิปอะไรเงี้ย คุณเป็นใครใหญ่แล้วคุณไปสร้างศัตรูโอ้โหคุณไปขออำนาจศาลแล้วไปสั่งให้ลบคลิปเสือสื่อครับทุกคนเนี่ยเขาเสียหน้าหมดไม่มีใครเขายอมหรอกกรรชัยแม่งยังไม่ยอมลบคลิปเลย ใครจะไปยอมนะคุณเป็นใครใหญ่มาจากไหนอันนี้จริงๆนะ คุณทำอย่างเงี้ยศัตรูแม่งก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นน่ะสุดท้ายคนที่ตายคือพวกคุณคุณทะเลาะกับสื่อทะเลาะกันชัยทะเลาะกับภาคภูมิไทยรัฐทะเลาะกับเวิร์กพอยต์เคลียร์ชัดๆทะเลาะกับช่องแปดอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปากก็ยิ่งไปตะไกลอาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะผมก็สนิทกับแกนะ แกพูดทีแล้วแกไปเรื่อยไม่ยอมหยุดน้ำลายยืดยังไม่ยอมหยุดเลย
ค่ะ อืม
แล้วไปสั่งให้เขาลบคลิปโอ้โหคุณใหญ่โตเหลือเกินนะคลิปคุณก็ว่อนไปหมดเลยแล้วคุณก็แสดงเองถือไม้หน้าศาลแล้วคนอื่นเขาก็ไปนำเสนอข่าวก็ไปสั่งให้เขาลบคลิปแล้วใครก็จะไปยอมศัตรูแม่งเยอะแยะ
เขาบอกว่าคลิปที่สั่งให้ลบอ่ะเนื่องจากว่าน้องไม่อนุญาตแม่บอกว่าน้องไม่อนุญาตแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันลงในเพจของเขาอ่ะน้องอนุญาตแล้ว
โอ้โห คุณมันพับลิไซต์มันเป็นสาธารณะ ก็หมายถึงว่าคุณยินยอมให้ทุกคนได้พบได้เห็นได้อะไรต่างๆถูกไหม
อืม
และสื่อที่เข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรหาประโยชน์เนี่ยเขาไปนำเสนอข่าวว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นมามีการเชื่อมจิตมีลูกหลานพระพุทธเจ้าหรือเปล่ามีอะไรต่างเขาอยากให้สังคมตีแผ่รับรู้ นะอย่างนั้นต่อไปสื่อก็ไปเอา จากที่นั่นที่นี่มาก็ผิดกฎหมายหมดดิกฎหมายลิขสิทธิ์เขาเขียนอย่างเดียวคุณก็ต้องระบุว่าคุณเอามาจากไหนขอบคุณเขาหน่อยเช้าเช้าผมตื่นเช้าขึ้นมาผมจะโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก นะผมจะไปแคปช่องสามช่องเจ็ดช่องอมรินทร์แรงต่างผมก็แคปมาขอบคุณภาพครับจบแล้วแสดงข้อมูลการบริหารสิทธิ์จบแล้วนี่กฎหมายลิขสิทธิ์ง่ายๆเลย นะครับคุณจะไปฟ้องเฟิงอะไรเขานะ
อืม
และข่าวเนี่ยมันการนำอะไรต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยแม่งไม่มีลิขสิทธิ์คุณจะไปดำเนินคดีอะไรมันเป็นเรื่องข้อยกเว้นการคุ้มครองนะพูดหยาบๆมึงอ่านหนังสือกันบ้างฮะ นะมึงอ่านกันบ้างมัวแต่ทำอะไรกันก็ไม่รู้มึงอ่านหนังสือกันบ้างเนี่ยข้อมูลบริหารสิทธิ์เนี่ยข่าวไม่มีลิขสิทธิ์ นะเพียงแต่จะเอาพวกเอาภาพมาเพื่อนำเสนอข่าวสื่อมวลชนเนี่ยกฎหมายเขาเขาคุ้มครองข้อยกเว้นการคุ้มครอง อ่านหนังสือกันบ้าง แล้วก็วันๆเนี่ยแต่ละวันเนี่ยพยายามกินข้าวอย่าไปกินอย่างอื่นพอกินมากๆเข้าแล้วบางทีมันแย่ไง อย่างผมเนี่ย เอฟ ซี ผมนะต้องกินข้าว ถ้าคนไหนไม่กินข้าวผมกดออกหมดเลยไม่ให้เลยบล็อกไม่ให้เข้ามาแล้วต้องกินข้าวคือเรากินข้าวมากๆเนี่ย เราก็จะเป็นไง จะมีความคิดเหมือนชาวบ้านก็ทั่วไปอ่ะไม่ใช่มีความคิดอะไรแปลกๆไปสั่งลบคงลบคลิปโอ้โหอย่างผมเนี่ยนะผมไลฟ์สดเนี่ย ไอ้ยูทูบยูทูบแม่ง ติ๊กต็อกไปตัดกันเต็มไปหมดเลยพาดหัวเราจะติดคุกติดตารางก็ช่างแม่งปล่อยไปคือเราเนี่ยในเมื่อเราเปิดสาธารณะใครจะวิจงวิจารณ์ก็ช่างแม่งไปจบ
อืม
เราจะไปถ้าเรากลัวมากมึงก็ private ไปเลย แล้วก็เวลาไลฟ์สดอะไรต่างมึงก็มึงก็ห้ามหมดอะ privacy ส่วนตัวหมดอะถูกไหม
เออก็ละก็ตั้งเซตไว้ดิ privacy ให้ดูคนเดียวไลฟ์คนเดียวดูคนเดียวจะเปิดเป็น Public ทับเพื่อ
เออเออกูดูกูกูพูดแล้วกูดูคนเองอะไรก็ว่าไปคราวนี้คุณมาสาธารณะ
เออ
แล้วกูจะไปกลัวอะไรมันก็เป็นข่าวเป็นอะไรประชาชนสนใจเขาก็ต้องแคปมา เขาก็อ้างอิงทุกรายการเห็นนะเออมาจาก Facebook ไหนมาจากอะไรช่องไหน TikTok อ่ะมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อืม
ก็เราบอกเขาว่าเราต้องกินข้าวเราจะไปกินอย่างอื่นพอกินอย่างอื่นแล้วมันก็จะมีปัญหาคุยกันสื่อสารก็ไม่รู้แล้วอ๋อ อะไรเงี้ย โอ้
มีคนถามพี่เดว่ากินยอดข้าวได้ไหม
อันนั้นผมไม่ทราบเลยผมเนี่ยนะอย่าง เอฟ ซี ผมย้ำนะติดตามรายการพี่เดย์เนี่ยต้องกินข้าวอย่างอื่นจะไปกินพอกินมากแล้วมันก็
เออจะได้วิจารณ์แบบมีหลักการมีเหตุผล ไม่วิจารณ์ด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก
เออ วันๆแม่ก็ทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยแทงสวนอย่างเงี้ย
ไม่มีข้อมูล
เออแล้วไปทะเลาะกับสื่อทะเลาะกับการชัยอย่างเงี้ยแล้วจะไปให้เขาฮะ
พี่ พี่เดย์ไปถามหน่อยว่าทำไมเขาถึงดื้อดันดื้อดึงทำไมเขาถึงมั่นหน้ามั่นโหนกได้ขนาดนั้น
คือมันเป็นความบางสิ่งบางอย่างเป็นความเข้าใจของเขานะมันอาจจะเกี่ยวว่าเราเชื่อมเยอะไปไงเชื่อมแต่พอสมควรเราจะไปเชื่อมมากอย่างเชื่อมกล้วยเนี่ยเราเชื่อมเยอะๆเบาหวานก็แดกนะพวกนี้นะ เราก็ต้องลดลงไม่ใช่เราเชื่อมแม่งทุกวันเราหยุดบ้าง
อือฮะ
นะทั้งเชื่อมทั้งซูมทั้งอะไรมันเยอะแยะไปหมดไง
อืม
เออเราก็กลับมานั่งคิดเนี่ยเรากินข้าวนะ
ถ้าไม่กินข้าวจะเป็นไงคะ
อาการมันก็จะ
ถ้าเจอสีแดงเป็นไงคะ
Wild Animal ไปดูพวกนั้นอ่ะไปดูเนี่ยพวกอะไรเออ
นี่มีคนบอกว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงลำบาก
มันมีหลังเสือกับหลังหมามีสองอย่างนะถ้าหลังเสือได้ดีนะดูเท่อะ บางทีขึ้นหลังหมาเนี่ยมันลำบากไงหมากัดอ่ะถ้าเสือกัดยังมีเกียรตินะ
พี่เดย์มีคนถามว่าพี่เดย์คิดว่าเขามีแบ็คไหมเขาถึงกล้าขนาดนี้
อืมอย่างมากก็เหล้าขาวผมมองนะแบล็คแพงนะขวดหลายตังค์นะ ผมคิดว่าเป็นน่าจะเหล้าขาวหรือไม่ก็อะไรพวกเนี้ย น้ำกระท่อมผมคิดว่า ไม่มีหรอกใครจะไปยุ่งเอ่อเรื่องแบบนี้นะ
เออ
เอ่อคนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรเงี้ยมัน ไม่รู้นะลองกลับไปคิดดูนะ เออ ศัตรูก็เยอะสร้างเต็มไปหมดเลยใครถ้าใครฟ้องร้องก็ไปหมดแล้วมั้งเนี่ยเออ ผมก็ไม่รู้อะไรนะอืม
พี่พี่เดชาเอ็นดูเขาไหม
ฮะ
สงสารสงสารเขาไหม
ผมว่าให้เขาอยู่ก็ดีนะเราจะได้มีคอนเทนต์อะไรทำไงเพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่มีคอนเทนต์ทำเราก็ต้องไปทำไอ้หวยไอ้เก้าสิบล้านอีกอะ ผมว่าดีนะมันก็เป็นคอนเทนต์สนุกสนานนะผมไม่ซีเรียสกับไอ้เรื่องเชื่อมกล้วยอะไรเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันดูแล้วมันไม่มีสาระอะไรแบบบันเทิงคนไทยแม่งก็ชอบผมก็พูดบ้างสนุกสนานเฮฮา
อืม เอาสนุกเอามันได้
เออไม่ เออมันก็ไปแก่นสารไม่มีมันได้ประโยชน์อะไรล่ะมันดูแล้วมัน
มีคนถามว่าเห็นทนายธรรมราชพูดถึงอาจารย์เดชาเรื่องอะไรครับเดี๋ยวไปขอดูก่อนนะ
ผมก็ อืมปล่อยเขาไปเถอะ
เขาพูดถึงทนายเดชาด้วยเหรอ
อย่าไปให้ราคาก็เลยมาพูดปุ๊บแล้วเรตติ้งขึ้นเลย นะ
จริงเหรอ ตายแล้วเขาพูดถึงทนายเดชาด้วยเหรอ
ปล่อยเขาไปเถอะเสียเวลาเวลาเราคือผมเนี่ยจะชกกับใครผมก็ต้องดูว่าเออเขาเป็นแชมป์อะไรหรือเปล่านะ นะเรา อ่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าเราจะทะเลาะกับใครเอ่ยชื่อใครเนี่ยมันทำให้เขามีราคาไง เราก็ปล่อยเขาไปเขาอยากจะทำอะไรก็เรื่องเขาอะไม่ต้องไปชี้แจงว่าถูกหรือผิดอะไรปล่อยเขาไปเถอะ
อืม นี่เขาทำตัวเป็นนักข่าวแล้วนะพี่เดเห็นไหม
เออ ทำไมทำไม
นี่เขามาโพสต์
ทำไม
เมื่อสองวันที่แล้วกตรมีมติ
ทำไม
สิบสองต่อศูนย์ ชี้คำสั่งบิ๊กโจ๊กออกราชการถูกต้องแล้ว
โอ้โหไอ้นี่มันลอกข่าวไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่นักข่าวนักข่าวคือต้องไปทำข่าวไปถือไมค์ถามไอ้ไปอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเรียกว่านักข่าวแต่ถ้าพอเขามีข่าวเสร็จแล้วมาโพสต์อันนี้ก็ลอกข่าว เสียสถาบันนักข่าวหมด
แรงมาก
อันนี้คือพูดเรื่องจริงไง เออไปยัง
เออไปละ
นะ
ไปไปเถอะ
ไปนะโอเคนะ
อ่ะเอาเอาเอานี่ทนายธรรมราชบอกว่าเอาพระไปคัดค้านคดีมรดกศาลให้ถอนใช่ไหมครับทนายเดทนายธรรมราชมาถาม
ไม่มีครับ ไม่มีครับก็ก็ไปดูนะครับคุณไปรู้เรื่องในสำนวนได้ไงล่ะ ถ้าเกิดมันไม่เป็นความจริงคุณรับผิดชอบไหมเอาคุณถามเลยคุณรับผิดชอบไหมถ้าสิ่งที่คุณพูดไม่เป็นความจริงอ่ะ คุณไปรู้เรื่องในสำนวนได้ไงว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ เออนะคุณถามเนี่ยมันจริงไหมล่ะ เอาคุณยืนยันมาสิครับว่าว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ คุณกล้าไหมล่ะ
นี่เขามาเม้นนะเขามาเม้นนะเขามาเม้นถามทนายเดชา
เออนะครับ ก็ก็ก็คุณก็ก็ก็คุณก็แสดงความคิดเห็นมาดิเออผมไม่ซีเรียสหรอก คุณไปรู้เรื่องในสำนวนได้ยังไงล่ะเป็นไงคุณคุณยืนยันมาที่เป็นเรื่องจริงว่าคุณไปรู้เรื่องในสำนวนมาผมจะได้ให้ลูกความผมเนี่ยไปดำเนินคดีกับคุณไง อ่า
ทนายธรรมราชถามต่อว่าจริงไหมล่ะ
ตอบสิครับ เอาอ่าก็ก็ผมบอกไม่จริงอ่ะก็คุณบอกจริงคุณเอามาเปิดเผยสิ เออจบหรือยังอ่ะ แล้วมีอะไรผิดกฎหมายตรงไหนนะ
เออ ก็ถามท่านไง
ก็ก็นี่ไงก็ผมถามว่ามีอะไรผิดกฎหมายก็ลองถามเนี่ยมาเนี่ย
นี่
อ่ะก็ตกลงอ่าผมบอกไม่จริงคุณยืนยันนี่ว่าจริง
ทนายธรรมราชอย่าพิมพ์ถามไม่รู้เรื่องคนดูงงขึ้นมาไหมขึ้นมา
คุณยืนยันเลยเนี่ย เออคุณยืนยันมาเลยว่าเป็นเรื่องจริงผมยืนยันว่าไม่จริงและอย่างที่สำคัญผมไม่ได้เป็นทนายในคดีนั้นด้วยอ่ะแล้วคุณมาพาดพิงกับผมอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ทนายให้ลูกความผมฟ้องคุณเลยดีไหมล่ะ
ขึ้นไหมมา ประเด็นไหนก่อนปุ้ยตามไม่ทันพี่เดเล่าสั้นๆหน่อยได้ไหม
เออ ไม่มีไม่มีอะไรมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องในสำนวนลูกความไม่ได้อนุญาตแล้วผมก็ไม่ได้เป็นทนายในคดีนั้นน่ะแล้วคุณมาโพสต์ถึงผมอ่ะผมก็เสียหายผมก็ดำเนินคดีกับคุณได้ไง ก็ผมยืนยันไม่จริงคุณยืนยันเลยว่าจริงนะ
อ่า
แล้วคุณไปเอาทนายปากแดงมายืนยันด้วยนะผมจะได้เอาแพ็คคู่อ่ะ ผมไม่ได้เป็นทนายในคดีนั้นนะ แล้วคุณมาพาดพิงผมทำไมครับ
ทนายธรรมราชบอกว่าถามอีกครั้งหนึ่งเอาพระไปคัดค้านคดีมรดกไหมคะ
อ่า ไม่จริงผมไม่ได้ทำและผมไม่ได้เป็นทนายในนั้นด้วยคุณยืนยันมาเลยว่าคุณยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะ ยืนยันดิครับทำไมเงียบไปไหนล่ะ
แค่ถามไง
เอ้ยไม่ได้ต้องเนี่ยผมตอบแล้วไม่จริงอ่ะคุณก็ยืนยันดิว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะ แล้วผมทำอะไรผิดอะไรยังไงผมไม่ได้เป็นทนายในคดีนั้นด้วยคุณยืนยันมาสิครับ ผมบอกแล้วไม่จริงคุณยืนยันเลยครับว่าจริงหรือไม่จริง
พี่ทนาย พี่ทนายธรรมราชพี่ขึ้นมาถามเองมาพี่อย่าพิมพ์เลย
เออขึ้นมาถามเองเลยแล้วคุณบอกมาเลย
นี่
แต่ผมจะไปแล้วนะเสียเวลา คุยกับคนที่มีระดับดีกว่าไม่เอาแล้วผมไม่เอาละพอละไปละ